สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .หก นะคะ วันนี้ครูเพลินพิศนะคะมาส่งคลิปนะคะ เรื่องการค้นหาข้อมูลโดยระบุประเภทของไฟล์นะคะ ซึ่งข้อมูลทางอิเล็กทรอนิกส์หรือข้อมูลที่ใช้กับคอมพิวเตอร์จะมีนามสกุลต่างๆนะคะ ตามลักษณะของข้อมูลและก็ซอฟต์แวร์ ที่ใช้ในการดำเนินกับไฟล์นั้นๆนะคะ เช่นไฟล์เอกสารไฟล์ภาพ ไฟล์ตารางการทำงาน หรือแม้แต่กระทั่งไฟล์แอนิเมชันนะคะ อย่างเช่นตัวนี้ที่เราเห็นนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นไฟล์เอกสารนะคะอ่าส่วนนี้ก็จะเป็นนามสกุลไฟล์รูปภาพ ส่วนนี้ก็จะเป็นไฟล์พวกอ่าไฟล์แอนิเมชันก็ได้นะคะ ไฟล์ภาพ ไฟล์การเคลื่อนไหวเสียงเพลงต่างๆนะคะอ่ะเรามาดูว่าเราจะมีวิธีการค้นหาข้อมูลโดยระบุนะคะประเภทของไฟล์ได้ยังไงเรามาดูก่อนนะคะ อย่างเช่นเขาบอกว่านามสกุลไฟล์ Microsoft Word นะคะก็นิยมใช้นามสกุลไฟล์ .doc นะคะ หรือนามสกุลไฟล์ของ Microsoft Excel ก็จะใช้ .xls นะคะ ซึ่งนามสกุลไฟล์ก็คือส่วนบอกกับคอมพิวเตอร์ว่าไฟล์นั้นๆ ควรเปิดในโปรแกรมไหนและเป็นไฟล์ประเภทอะไรนะคะ โดยนามสกุลของไฟล์ก็จะถูกกำหนดไว้ในเครื่องนั้นนะคะ เมื่อมีโปรแกรมติดตั้งเข้ามา อย่างเช่น ติดตั้ง เอช ที เอ็ม แอล นะคะ ก็จะถูกกำหนดให้เปิดใน Internet Browser นะคะอ่ะเรามาดูตัวนี้กันต่อ การที่เราจะเข้าใจว่าประเภทของไฟล์ต่างๆ ย่อมจะมีส่วนช่วยทำให้เราสามารถทำงานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะ ลักษณะของไฟล์นามสกุลก็จะอยู่หลังชื่อนะคะ อย่างเช่นสมมุติว่าเราต้องการที่จะอยากได้เอกสารเขียนใบลาอย่างเงี้ยหรือว่าเราสืบค้นข้อมูลเพื่อจะมาทำรายงานหรือว่าทำชิ้นงานให้กับคุณครูเราอาจจะเขียนก็เขียนเขาเรียกว่าคำค้นเนาะหรือ keyword นะคะ อย่างเช่นเราบอกว่าอาหารที่อร่อยที่สุดนะคะ แต่เราอยากได้รูปภาพ เราก็เขียนเราก็ใช้ dot นะคะ แล้วก็ใส่นามสกุลไฟล์เหมือนในรูปตัวอย่างนี้ตัวอย่างนี้นะคะเรามาดูค่ะ นามสกุลไฟล์อันแรกก็คือไฟล์ประเภทรูปภาพและกราฟิกนะคะ อย่างเช่น .jpeg .jpeg นะคะ รูปภาพนิยมใช้นะคะ จะรับส่งโดยทางเว็บไซต์มากที่สุดนะคะ หรือจะใช้เป็นไฟล์นามสกุลไฟล์รูปภาพ .gif นะคะ gif เป็นภาพที่สามารถแสดงภาพเคลื่อนไหวหรือภาพดุกดิกได้นะคะ หรือแม้แต่ตัวนี้นะคะนามสกุลไฟล์รูปภาพ .png นะคะ ก็คือจะเป็นรูปภาพไฟล์ที่ถูกคิดค้นเพื่อมาแทนที่ GIF นะคะ มีลักษณะเรื่องลิขสิทธิ์คุณสมบัติ GIF นั้นจะคล้ายกับ GIF มากนะคะ พี เอ็น จี ก็จะคล้ายกับ GIF นะคะ สามารถทำ background ได้เพราะว่าด้านหลังเขาจะโปร่งแสงก็คือได้ได้มาเฉพาะรูปภาพนะคะ ก็คือได้เฉพาะรูปภาพแต่ด้านหลังก็คือจะไม่ไม่ติดมานะคะเขาเรียกว่า พี เอ็น จี นะคะอ่ะอันนี้ก็คือส่วนใหญ่เราจะนิยมใช้นะคะ อันนี้ก็คือบางส่วนเนาะ อ่ะ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะคะ อ่าเหมือนปุ๊บนะคะอ่าเรามาดูต่อค่ะ นามสกุลไฟล์ประเภทเอกสารบ้างเหมือนเมื่อกี้เนาะ Microsoft Word ก็อย่างเช่นนะคะนามสกุลไฟล์ .doc ก็คือ document file นะคะที่เก็บข้อมูลเป็นหน้าๆในในโปรแกรม Word ของเรานั่นเองนะคะ หรือแม้แต่ Excel นะคะก็คือไฟล์ เอ็กซ์ แอล เอส นะคะ ก็คือไฟล์ตารางข้อมูลสามารถคำนวณตัวเลขได้เป็นโปรแกรมคำนวณขนาดย่อมนะคะ ก็ใช้ใน Microsoft Excel นะคะ อ่าหรือไฟล์ พี ดี เอฟ นะคะ ก็คือเป็นไฟล์ที่มีขนาดเล็กคุณภาพสูงของ Adobe นะคะ ใช้ในการแสดงเอกสารรูปแบบกราฟิก นะคะ หรือ PowerPoint นะคะ พี พี ที นะคะนามสกุลไฟล์คือ .ppt เป็นไฟล์ไว้สำหรับ Presentation นะคะ แสดงงานเป็นสไลด์สไลด์นะคะ อ่านะส่วนใหญ่เราจะใช้ประมาณนี้เนาะอ่ะ เรามาดูต่อเนี่ยอย่างอันนี้ก็คือตัวอย่างนามสกุลไฟล์ ถ้าเป็น Word ก็จะได้แบบนี้นะ อ่ามีประเภทของนามสกุลไฟล์แบบบีบอัดข้อมูลด้วยนะคะ zip นะคะ .zip นะคะ เป็นไฟล์ที่บีบอัดข้อมูลนะคะ WinZip นะคะ หรือ Win WinRAR WinRAW นะคะ หรือ .raw เป็นไฟล์ที่บีบอัดข้อมูลนะคะ ใช้โปรแกรม WinZip เช่นเดียวกันนะคะ นะคะ ก็จะข้อมูลก็จะรวมมัดรวมไว้ใน ไฟล์ที่เรา ทำไว้นะคะ ประเภทเพลงและวิดีโอก็มีเช่นเดียวกันเช่นนามสกุลไฟล์ .aiv avi นะคะ เป็นวิดีโอไฟล์ ภาพยนตร์ภาพเคลื่อนไหวต่างๆ ใน Windows Media Player ต่างๆ นะคะ หรือ .divx นะคะ ก็เป็น ไฟล์ avi ชนิดหนึ่งเหมือนกันนะคะ แต่ไฟล์ตัวนี้ก็สามารถเล่นพร้อมกับเลือกแสดง ซับไตเติลได้นะคะ อืม อันนี้ตัวอย่างเนี่ยเราน่าจะคุ้นเนาะ .เอ็ม พี สาม เนี่ยเนาะ เอ็ม พี ทรี เนี่ย ไฟล์เสียงที่มีพื้นฐานจากไฟล์ แวมตัวนี้นะคะ หรือแม้แต่ เอ็ม พี โฟร์ เนาะ ไปตัวนี้ก็ได้จะภาพทั้งเสียง ได้ทั้งภาพทั้งเสียงนะคะ หรือ .wav เป็นไฟล์เพลงประเภทหนึ่งนะคะ จาก Winamp นะ โอเคนะคะ อ่ะทีนี้เราลอง เราลองเข้ามาสืบค้นดู อ่า เมื่ออย่างนี้ครูบอกว่าครูอยากได้ไฟล์เป็น PowerPoint นะคะ ครูก็จะเขียนคำค้นค่ะอ่าสมมุติว่าครูอยากได้คำค้นหรือ keyword ว่า คำว่าการใช้อินเทอร์เน็ตอย่างปลอดภัย แต่ครูอยากให้มันแสดงในรูปแบบของ PowerPoint ครูก็ dot แล้วก็ใส่นามสกุลไฟล์ พี พี ที ลงไปนะคะอ่าทีนี้เราก็ให้ค้นหา อ่ะมันก็จะขึ้นมาเห็นไหมคะ เราจะสังเกตตรงเนี้ย มันจะขึ้นมา พี ที ที ก็คือนามสกุลไฟล์เป็น PowerPoint นะคะอ่ะตัวนี้ไม่ใช่นะคะ ตัวนี้นามสกุลไฟล์เป็น พี ดี เอฟ เราสามารถดูได้อ่ะอันนี้ก็เป็น PowerPoint นะคะ พี พี ที อืมทีนี้ครูจะลองเลือกสักตัวหนึ่งอ่ะเราเลือกตัวนี้ดูอ่ะเริ่มดาวน์โหลด พอดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บเราเปิดดูว่าได้หน้าเห็นไหมคะ ก็ได้เป็นการนำเสนองานเป็น PowerPoint ได้เหมือนกันอ่ะเรามาดูส่วนอื่นกันบ้าง ถ้าเกิดอยากให้เป็นไฟล์เอกสารล่ะ อย่างเช่น อยากได้เขียนการเขียนเวลาแบบเป็นเอกสาร ไฟล์เอกสาร เราก็ใช้ใส่เขียน keyword ลงไป แล้วก็ใส่นามสกุลไฟล์ลงไป doc enter นะคะอ่ามันก็จะขึ้นเลยค่ะตัวอย่างใบลาอันเนี้ย document เนาะ เป็นไฟล์เอกสารอ่ะเราลองเข้าไปดูนะคะโปรแกรมก็จะโหลดนะคะ ดาวน์โหลด เสร็จแล้วก็จะเป็น เป็นข้อความเป็นเอกสารขึ้นมาให้เราได้ศึกษานะคะแบบนี้นะคะ แบบนี้เลยเป็นตัวอย่างอ่ะถ้าเราไม่ดูอย่างเงี้ย มีอย่างอื่นได้ไหม ถ้าเป็นรูปภาพก็ได้เหมือนกัน รูปภาพเราก็ใส่ไปเลยค่ะ นามสกุลไฟล์ตัวนี้ เจ พี จี ครูอยากให้เป็นรูปภาพที่บอกว่าข้างหลังมันสามารถตัดแปะได้เนาะ ข้างหลังก็คือเราไม่เราได้เฉพาะรูปตรงไหนคะ ได้เฉพาะตัวนี้นะคะ ได้เฉพาะตัวรูปภาพ แต่ด้านหลังเนี่ยก็คือจะโปร่งแสง นี่ก็คือไฟล์ เจ พี จี นะคะ ได้เช่นเดียวกันนะคะ อ่า นี่คือตัวอย่างการค้นหาข้อมูลนะคะ โดยระบุประเภทของไฟล์นะคะสำหรับวันนี้ครูบรรพิตรขออนุญาตลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ